สวัสดีนะคะ วันที่สิบ วันศุกร์ เดือน ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้านี้อากาศสดชื่นนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ กับพี่สาวแล้วก็ น้องอ่ากับลูกสาว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนกับเมืองนอกเลยนะคะ เหมือนกับเมืองนอกเลยอ่าเราจะเดินกันนะคะ ดู อากาศหนาวมากเลยค่ะ สิบหกองศานะคะ อ่าตอนนี้ ป้าหลานก็เดินไปคุยกันไปนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำเขาทำเขาทำเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้ก็กำลังเซลฟี่กันอยู่นะคะ เดินไปด้วยเซลฟี่ไปด้วย อยากให้ท่านผู้ชมนะคะมาฟังตอนนี้มีเสียงนกร้องด้วยนะคะ เสียงธรรมชาติ หลังจากที่เราอยู่ในชุมชนแออัดนะคะ <coughs> ชีวิต คือ <coughs> ความรู้นะคะ ประสบการณ์ของเราเป็นประสบการณ์ที่ดี ในครั้งนี้เราก็ได้รับประสบการณ์ก็คือ การได้ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าวิ่งออกกำลังกายทุกวัน ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ อีกอย่าง อารมณ์จิตใจก็ จะดีนะคะ ส่งผลให้ด้าน สติปัญญาของเราก็ดีด้วยนะคะ ก็พยายามแบ่งเวลานะคะ แบ่งเวลาออกกำลังกายให้ตัวเองบ้างนะคะ คนเรามีเวลาเท่ากันนะคะ แต่เราจะแบ่งเวลายังไงให้ให้ชีวิตของเรามีคุณค่ามีความสุขนะคะ วันนี้เราเดินทาง หรือว่าวิ่งวิ่งเดินเดินนี่แหละค่ะ วิ่งทนบ้างเดินบ้าง วิ่งบ้าง กับบรรยากาศที่เย็นนะคะ เย็นมากเลยของจังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ประมาณ เจ็ดแปดโลได้นะคะ ก็ค่อยๆเดิน เดินมาตั้งแต่ เช้ามืด นะคะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มสางแล้ว เริ่มสว่างแล้วนะคะ นี่โดยมีสัตว์คุ้มครอง เอามากับเราด้วยนะคะ ก็คือลักกี้นะคะ ว้ายลักกี้ทำอะไร อ่านะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศเหมือนเมืองนอกเลยนะคะ หน้าบ้านใครก็ไม่รู้ หน้าบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ย ตามหาจนเจอเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ไก่ก็เริ่มคันนะคะ บรรยากาศของ บ้านนอกเรานะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก แต่เราก็ ไปหลงเสน่ห์กับเมืองกรุงนะคะ กับชุมชนนะคะ กับ สิ่งใหม่ๆที่รอบตัวเรา ตอนนี้เรากลับมาสู่โหมดของ ชีวิตเดิมๆของเรานะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ยเราไม่ต้องไปค้นคว้าหาอะไรละ มันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่เราไปแสวงหา สิ่งที่ เป็นมายาให้กับตัวเราเพื่อ ให้เราหลงคิดว่า มันคือสิ่งที่เรา ต้องการ แต่จริงๆแล้ว ความสุขเท่านั้นนะคะ ที่เราต้องการ ไม่ต้องรวย นะคะ ไม่ต้องจน แม้ถึงจะจน แต่เราก็จนแบบพอมีพอกินของเรานะคะ ยิ่งบ้านนอก อย่างนี้นะคะ ชนบทอย่างนี้ มีพื้นที่ปลูกผักนะคะ เราก็สามารถปลูกผักได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กินไข่นะคะ เกษตร เกษตรกรรมนะคะ เกษตรกร เขาก็มีอาชีพที่หลากหลายกันไปเลี้ยง จะปลูกผักมั่งปลูกข้าวนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ ซึ่งเหมาะที่สุด กับการน้อมนำเอา อาทฤษฎีเกษตรพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้นะคะ อ่ามันจะทำให้เรามีความสุขในบั้นปลายชีวิตของเรา เราไม่ต้องไปค้นหา อะไรที่ไกลตัวเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดิน ทางมาสู่ถนน สายหลักนะคะ อ่าที่จะเข้าไป ใน เคหะสันป่าตอง นะคะ ซึ่งก็ยังยังไกลอยู่กับบ้านอยู่นะ ตอนนี้สองคนยืนอยู่ริม ถนนแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อากาศตอนเช้าวันนี้ โอเคเลยนะคะ สดชื่นเนาะ อ่าป้าก็กำลังขอบคุณอยู่นะคะ ว่าขอบคุณที่ออกกำลังกาย อ่าเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ก็ happy ending กันอยู่นะคะ อ่าเหมือน เหมือนตอนนี้กำลังจะพาไปสวนปรุงได้แล้วมั้งเนี่ย อ่าเดินต่อไปค่ะ เดินต่อไป อ่าเดินต่อไปค่ะ อ่าตอนนี้นะคะ สัตว์คุ้มครองของเรานะคะ ก็ วิ่งตามเรามาด้วย ดูแลอารักขาเรานะคะ ไอ้ลักกี้นะคะ ฮะ เออ อันนี้คือเบื้องหลังนะคะ อ่า เบื้องหลัง ที่จะนำไปสู่ หนทางก้าวเดินไปข้างหน้า ชีวิตของเรานะคะ ถ้าเรามองให้เป็นธรรมะ ทุกอย่างในรอบกายในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็ จะมีธรรมะ แฝงซ่อนอยู่เสมอนะคะ อ่าวันนี้นะคะแอดมินก็เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อยหอบเหมือนกันนะคะแต่ก็มีความสุข เพราะว่าบรรยากาศ โอเคเลยค่ะ เหมือนตอนนี้เราอยู่ เราอยู่เมืองนอกเลยนะคะ เห็นบ้านไหมคะ เราอยู่ประเทศอะไรเนี่ยเนเธอร์แลนด์หรือเปล่าหรือประเทศอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆก็เป็นสภาพแวดล้อมนะคะของในตำบลของเรานะคะตำบลสันกลางซึ่งตำบลสันกลางก็มี อยู่เก้าหมู่บ้านนะคะเก้าหมู่บ้านแต่แต่ละหมู่บ้านก็ จะมีของดีของตนเองนะคะ อ่าที่รู้มาก็คือหมู่ที่หนึ่งก็จะมีเป็น วัดนะคะเป็นปูชนีย สถานนะคะ อ่าเป็นวัตถุโบราณเป็นวัดเก่าแก่นะคะอ่าตัวนี้มีจักรยานมาด้วยนะคะ จักรยานมาด้วยอ่าสองคนนี้กำลังจะไป สวนปรุงนะคะเดี๋ยวรถจะมารับแล้วนะคะ <laughs> อ๋อเขาจะไปสวนสัตว์ค่ะเขาจะไปอยู่กับ แพนดี้แพนด้าอะไรนะชื่อ อุ้ยสวยมากเลยนะคะ ทุ่งดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะสีขาวดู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 พรีเซนเตอร์ ดูพรีเซนเตอร์ของเราแนะนำดอกไม้นะคะ
นี่เป็นดอกแร่นะ
อืม อ๋อดอกแพรแร่เหรอคะอ๋อวันนี้เสนอภาษาไทยวันละคำนะคะดอกแพรแร่ค่ะสวยมากเลยค่ะข้างทาง อ่านะคะอุ้ย เป็นดอกที่เกิดจากธรรมชาติเนาะ อ่า เมื่อกี้เราพูดถึง หมู่อ่ะของดีของอำเภอสันป่าตองเนาะ ก็ตำบลสันกลางของเราแล้วหมู่สองก็จะมีวัดนะคะ วัดตรงนี้โอ้สวยมากเลยอยากให้คน ทุกคนมาเที่ยวจะอยู่ติดกับถนนเลยนะคะ จุดเด่นของวัดนี้ก็ จะเป็นรูปไก่นะคะ รูป รูปปั้นไก่นะคะอยู่หน้าวัดเออซึ่งอลังการมากไม่ไม่อยากบรรยายเยอะต้องต้องมาดูนะคะติดถนนจะอยู่หมู่ที่ ที่หนึ่งหรือว่าหมู่ที่สองเนี่ยล่ะ หมู่ที่สามก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรนะคะก็ซึ่งซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนแถวนี้ หมู่สี่หมู่สี่นี่ก็จะมีอยู่สองโซนนะคะโซน หมู่บ้านแล้วก็โซนหมู่บ้านเอื้ออาทร ซึ่งในหมู่บ้านก็ แต่ละคน ก็จะมีอาชีพต่างๆกันไปนะคะ การจับเป็นกลุ่มก้อน เป็นกลุ่ม การทำก็ยังไม่เห็นนะคะการทำ ภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรก็ยังไม่เห็นแต่ก็จะส่วนใหญ่จะเป็น
อันนี้ดอกข้าวล่อ
อ๋ออันนี้ดอกซ่อล่อนะคะอ่าตอนนี้นักวิ่งของเรานะคะ
อันนี้ดอกเซเลสลอนะคะ
สแล่ซ่อล่อใช่ไหมคะโอ้สวยมากเลยนะคะคู่กับคนสวยนะคะ โอเคเห็นไหมคะ นี่เราก็มีแม่น้ำอยู่ด้วย อ่าถ่ายรูปไปด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะแนะนำไปเรื่อยๆเนาะ สันป่าตองเรานะคะมีของดีเยอะแยะ คนอ่าในตำบลสันกลางนะคะก็จะเป็น ที่พูดเมื่อกี้ก็จะถึงที่หมู่สี่เนาะ หมู่สี่ของเราก็จะมีอยู่สองโซนซึ่งสองโซนนี้ ส่วนใหญ่ก็ ทำงานนะคะ ทำงานนอกบ้านบางคนก็มีธุรกิจส่วนตัว บางคนก็ รับจ้าง นะคะพ่อบ้านแม่บ้านก็เหมือนทั่วๆไปเนาะ เขาก็อยู่ดำรงชีวิตของเขา คนละแบบละอย่างนะคะ แต่ความสามัคคีในชุมชนสังเกตดูเขาก็มีให้กันอยู่เรื่อยๆนะคะเขาก็มีให้กันเวลามีงานมีอะไรเขาก็จะไปช่วยเหลือกัน อ่ะหมู่ที่ห้าค่ะหมู่ที่ห้า หมู่ที่ห้าที่เห็นจุดเด่นที่สุดตอนนี้ก็คือสถาน อ่าสถานเขาเรียกว่าวิปัสสนาหรือว่าสถานธรรมถ้าเราต้องการไปนั่งสมาธินะคะสร้างบุญให้กับตัวเองก็คือวัดห้วยส้มนะคะ วัดห้วยส้ม ถ้าเป็นหมู่ที่หกหมู่ที่หกนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรเกษตรกรรมเนาะ ทำไร่ทำนาทำสวน อ่าคนในหมู่บ้านก็จะมีฝีมือบ้างแต่ไม่ได้มีการจับกลุ่มนะคะ จับกลุ่มทำกันเป็นเป็นเรื่องราวจะไม่ค่อยมี
ผักกระถินนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมี ผักสวนครัวนะคะผักสวนครัวไม่แน่เราอาจจะเก็บไปทำกับข้าวก็ได้นะคะ
กระถินนะคะ ทำทำ อะไรกินก็ได้จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ
อ่าอันนี้คือผักกระถิน
ผักกระถินนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้เด็ดยอดเนาะ
กับกับขนมจีนก็ได้ค่ะ
อ่า
อันนี้นะคะ
เราให้พรีเซนเตอร์ของเราบรรยายไปเลยเนาะ
ค่ะอ่าตำน้ำพริกอ่องก็ได้นะคะ
อ่าน้ำพริกอ่องอาหารเหนือนะคะ
อาหารเหนือนะคะแต่ตอนนี้กินไม่ได้ค่ะเพราะมันมันเป็น อ่ามันเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไร
ยังยังเป็นหมอกยังเป็นฝุ่นใช่ไหมเป็นเพี้ย
ไม่ไม่เขาว่า เป็นเพียงนะคะ
<laughs> เป็นตัวเพี้ยเนาะเราต้องเอาไปลวกเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ลวกก่อน
เขาจะไปลวกนะคะ โอเคค่ะค่ะ
อ่าอ๋อวันนี้
เดินต่อค่ะ
ยูทูบเบอร์นะคะแอดมินก็ได้หลายชั่วโมงแล้วนะคะ โอ้ก็มีคนมาวิ่งเหมือนกับเรานะคะแต่เขาวิ่งมาอย่างโดดเดี่ยวนะคะเรามีเพื่อน
เอาไปสับครก
เรื่องเดินของเราเฮ้ยเราเดินผิดด้านหรือเปล่า
เราเป็นสาวๆนะคะ
คะเออเราสาวนะคะนางสาวหมดเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็
พ่อค้านะคะเราเดิน
<laughs> ตอนนี้เราเข้าไปเรื่อยๆนะคะอ่าเขากำลังเริ่มไปทำงานแล้วเนาะ อ่า
ตรงนี้ดีกว่านะคะอย่า
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะผู้คนก็สัญจรไปมาเนาะ เขาก็เริ่มไปทำงานกันนะคะส่งของส่งอะไร เห็นไหมคะยังเปิดไฟอยู่เลยยังมืดสุลุ้มสุลุ้มอยู่เลยนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าลักกี้ก็ดีใจใหญ่เนาะ โอเคนะคะ
ดีด
อ่าจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะพวกเราขอไม่บายหน่อยค่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
อะไร
มันกลับด้านไม่ได้